ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับวันนี้พา พ่อแม่ FC ทุกคนครับมา ย่างเบิ่งตลาดครับ สิมีหยังกินสิมีหยังขายแน่ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่รถเขาออกเขาออก หลายขนาด <coughs> หาเบิ่งแนวกินครับ สิมีหยังขายแน่ พี่ร้านพิซซ่าร้านพิซซ่า นี่ เดินเข้าไปก็เจอบักแตงโมเลยครับนี่ ย่างเข้าไปเจอบักแตงโมนะครับ ปลาทูเข่งใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ นะครับ แตงโมหน่วยใหญ่ๆ ลูกละ50 บาท อันนี้ก็เป็นสลัดนะ โอ้น่าแซ่บเลย ผลไม้เอา มังคุดนะครับ นี่มังคุดนี่บักเกาะ โลละ50บักเงาะก็โลละเท่าไหร่เนาะบักเงาะนะ โอ้ เงาะก็โลละ50ครับ นี่ อาดหอมด้วยกินอย่างเดียว ซื้อมาม่าต้มมากินก็ นี่ครับต้มเนื้อเปื่อย สดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย
ต้มเนื้อเปื่อยจ้า
เนื้อเปื่อยครับเบิ้งคุณ ผู้ขายก็ผู้ดีผู้ดีครับเบิ้งคุณ <laughs>
ต้มกระแสพระจ้าว่าเป็นผู้ดี
เนื้อเปื่อย ต้มกันแซ่บซื่อๆคุณนะ โอ้แต่แซ่บเลย
อยากจะบ่เจ้า
กล้วยบ่มา
ก้อยเนื้อจ้าลาบเนื้อ
กล้วยคือแซ่บเลยเนี่ย เดี๋ยวกลับมาซื้อครับ
จ้า
อันนี้ร้านลูกชิ้นครับ
10 บาทจ้า10 บาท10 บาทเลยจ้าชาเขียวชาไทยลำไยใบเตยกระเจี๊ยบนี่นะจ้า ยำ50
ต้มยำ ที่อาหารถุงแกงถุงนะครับ ใส่กรอก แซ่บเลยเนี่ย มีส้มมีแหนมครับปลาทอดปลานิ้นทอดครับ ตัวใหญ่ แกงเห็ดแกงยังกินบ่ แกงหอย ข้าวมันไก่ กุ้งตัวใหญ่โลละ220 บาทครับ ครับพายางเบิ่งบรรยากาศ ตลาดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยซื้อกันผัก เบิ่งผัก ออร์แกนิกนะครับนี่โอ้งามหลายครับ
ก่อนได้จ้า
โอ้ เออ ไปครับเบิ้งบ้านผักโอ้แต่แซ่บเนาะ แจกฟรีจ้ะ ไอ้อันนี้เพิ่นคือแจกฟรีเนาะเนี่ย
หยิบได้นะคะ
เอามากินบ่ เป็นแจกฟรีเดี๋ยวมัน งั้นเป็น ให้เพิ่นน่ะ หัวหมูหัวหมู ต้มหมู เส้นละ90
90เลยจ้า
กินมื้อนี้มื้อฮอดมื้อบ่เดิน
ต่อไหมคะดูก่อนได้นะคะ
กิน
ไปต่อไหมคะ20 บาทเลยค่ะ
จ้าแม่ดูก่อนนะจ๊ะ
น้ำส้มคั้นน้ำ เสาวรสคั้นครับนี่ น่าแซ่บเลย
กลางเนาะ เดี๋ยวค่ะมาเอา
ต้น
ไปได้แล้วได้ค่ะ
ตับมาทาง ตับมาทาง ลองเบิ่ง
ไม่จะบาทมันคือซื้อเดียว
ฮะ
มันซื้อเดียว
เออซื้อแล้ว ซื้อตับแห่ลูกนอกกันครับของทาง
ไม่น้ำทอง ไม่น้ำทองบอก นี่อันนี้หนังใช่ไหม ขึ้นหลายก็ห้าแต่
ซื้อไก่ปิ้งครับมาละ10 บาทพอได้กินข้าวแลงครับ
ค่ะ
โอ้หอยค้างบ่ครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับผม สดๆเลยครับ เบิ่งผลไม้ผลไม้ โอ้ ดูทุเรียนครับเนี่ย
อันนี้ 450
แซ่บเนี่ย ชิ้นละ59โลละ550ครับ เบิ่งครับ ขายทุเรียนมาเด้อครับมื้อนี้
เม็ดบักใหญ่เลย
ครับ ไหนอะไรนะครับมื้อนี้พูดแวแตกเลยครับ มะละกอ จะกินกอครับ นี่ลูกชิ้นครับลูกชิ้น พริกไทย ครับไก่ทุ่งไก่ทอดครับมีหมดเลย ทั้งปีกทั้งน่องทั้ง โค้งก็มีครับฮ้อนๆเลยครับ เป็นแม่ค้าทอด เหี้ยแตกเลยครับ
เอาอะไรดีจ๊ะพี่
ผมก็แซ่บอยู่ เข้าวะ
ร้อนๆจ้า
โค้งมาชิ้นหนึ่ง เอาอันนี้โค้งนึงครับฮ้อนๆเนี่ย
สับแบบไหนจ้ะ
เอาสับเป็นชิ้นครับ
เอาตัวนี้ก็ได้พี่
เออ
เอามา20 บาทไปซื้อกับข้าวแจก
คุณครับ30 บาทตัวใหญ่ๆ อันนี้น้ำลำไยน้ำลำไยนะครับอย่างนี้น้ำลำไย พริกหอมกระเทียมก็มีครับเดี๋ยวโอ้หอมหัวใหญ่ๆงามๆ อันนี้เป็นอีหยังน้อย ครับ ม่วงม่วงเปรี้ยว โอ้ แซ่บๆเนาะ แซ่บๆ นี่ ไปครับไปเบิ่ง หาเบิ่งตลาดเบิ่งหมด นี่ อันนี้ เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ คุณ ใส่กรอก ฮ้อนๆแล้วคุณ
อันนั้นระเบิดแก้วอ้วนมะกอกอันนี้อ้วน
อันนี้เป็นผักครับ
อะไรที่ขายไปมะกอก ในนี้เท่าไหร่แล้วลูก
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ